แกงหน่อไม้ยามแลงพี่น้องเอ้ย แกงมาสดๆใหม่ๆก็มากินโลดพี่น้องจ๋า อันนี้แจ่วเด้อพี่น้อง แจ่วบักพริกเบิ่งแหน่พี่น้องว่าเป็นตาแซ่บบ่ แจ่วบักพริกที่แพทตำเอาบักพริกเผาอะพี่น้อง มาเผาเอา ป๊าดโถ ฮ้อนๆต่อฮ้อนๆใส่กันเนาะพี่น้อง มาเข้ากันแฮงแท้บัดนี้นี่ ป๊าดโถ มีลูกโดดนำเด้อพี่น้อง มีหลายอย่างขนาดเลย พี่น้อง สุดยอดอีหลี แกงหน่อไม้ฮ้อนๆ จ้ำแจ่วบักพริกเผา จ้ำลงไปพี่น้อง ใส่เห็ด <coughs> โอ้ย <coughs> จนสมัคร เห็ดหูหนู ข้าวก็ฮ้อนๆ หน่อไม้สดๆ ลมมาเนี่ย ฮ้อนคักเว้ย กว่าสิแกง กว่าแบบว่าเฮาสิเหาะเครื่องแกงได้อะพี่น้อง จนเมื่อย แต่ละมื้องานบ้านก็พอแฮง พี่น้องฮู้บ่ หน่อไม้ยามนี้โลจักบาท กิโลละ 70 บาท ซั่วสิได้กิน ฮ้อนว่าซั่น ฮ้อน ฮ้อนคัก เบิ่งเห็ด สุดยอดอีหลีว่ะ ฮ้อนคักพี่น้องเอ้ย เทิงเผ็ดเทิงฮ้อนเนาะ แซ่บแฮงพี่น้อง แซ่บคักอีหลี บอกได้คำเดียว บ่ไหวพี่น้อง ทั้งเผ็ดทั้งฮ้อน แกงหน่อไม้ก็ฮ้อน เอาแล้วเนาะพี่น้องเนาะ คลิปนี้แพทก็ต้องขอลาพี่ลาน้องไปก่อนเด้อจ้ะพี่น้องจ้า อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แพทแหน่เด้อจ้ะพี่น้องจ้า สวัสดีจ้า